พื้นที่เสี่ยงฝนหนักวันนี้ เหนือใต้ฝนเพิ่มจับตาขณะนี้ แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ โดยนะครับก่อนอื่น เดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้กันนะครับ โดยทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยา ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน บริเวณพื้นที่ฝนเพิ่มนะครับ 48 จังหวัดในวันนี้ ในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นยังคงแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ส่งผลให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมไทยทางตอนบน ในขณะที่ลมตะวันออกพัดปกคลุมทะเลอ่าวไทยและภาคใต้ ประกอบกับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมนะครับบริเวณด้านตะวันออกของแหลมมาลายู ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคใต้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนตกสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ โดยในวันนี้ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนนะครับ บริเวณภาคเหนือจะมีฝนตกหนัก 60% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน ตาก สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ ตกได้เล็กน้อยนะครับในบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี และระยอง อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 70% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบริเวณสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29 ถึง 33 องศาเซลเซียส สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร